อีหลน มึงถีบกูตกเตียง
แป๊บนึงนะคะ โอ้ มาแล้วค่ะ อ้าวพี่ชีต้าคุณเพื่อนออย
ก็ใช่นะสิฉันเองหล่อนคิดว่าฉันเป็นแม่สีตางหรือไงฮะ
โอ้ยจะลองกรีดเลย
ฉันลองกรีดเลยวายเรื่องหาเยอะมากนี่ อ่ะงงว่าเข้ามาทำไมงง
งง ใช่มาไหมอะคือว่า คุณแม่เอิงคุณแม่นอยกับอีชีต้าอยากเมาส์มอยคุณเพื่อนรู้อ่ะคืนนี้รบกวนคุณแม่เอิงเนี่ยไปนอนห้องคุณแม่นอยได้ไหมได้ค่ะอุ้ยได้แล้วก็ไปเลยค่ะ
ใช่ใช่ เอ้ย ไม่ได้
เออว่ะเฮ้ยถามเองตอบเองเป็นบ้าบ่
ใครจะตอบก็มีผลเหมือนกันเพราะว่าคุณแม่เอิงต้องไปนอนห้องคุณแม่ออยเพราะว่าที่พูดไปเมื่อกี้ไม่ใช่คำขอค่ะแต่เป็นคำสั่ง It's an order
เออ นี่ หล่อนรีบออกไปเลยนะ เพราะว่าที่พวกฉันสองคนเข้ามาเนี่ยเพื่อจะช่วยหล่อน แล้วก็หุบปากหล่อนไว้ด้วยนะ อย่าคาบเรื่องนี้ไม่บอกผัวเก่าล่ะ ไปรีบไป
แฮม
โอเคค่ะ
เอาเฮ้ยอะไรวะไปเหรอวะ
ไปแล้วไปเลย
เออ
ว่าเรา อยากเมามอยแล้วว่าขึ้นไปเมามอยบนเตียงเลยดีกว่า
ใช่
Girls night Girls night
สนุกสนุกได้เลย
เมาเมาเมา เอ้ยแต่ พอขึ้นไปบนเตียงเราก็ง่วงเลยอะนอนเลยแล้วกันนะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
เป็นบ้าบ่ยังบ่ได้คุยกันเลยนี่ นอนเลยเหรอ
เอาจะคุยทำไมเราก็ขึ้นเตียงก็นอนดิ
ไอ้หลุนมึงมานอนตรงนี้เลยกูไม่นอนข้างเพื่อนมึงเดี๋ยวมันตบกู
มันเลิกละเมอแล้วแม่
กูไม่ไว้ใจ
อ๋อ
มึงมานอนตรงกลาง
ออนไลน์ ออนไลน์ออนไลน์ออนไลน์
ตามนั่น ไปรับกันสงบ
เมื่อไหร่จะถึงเนาะเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
นอนกันเถอะนอนกันเถอะ
พูดแค่เนี้ยพูดแค่เนี้ย มึงอีกนานไหมกูจะอ้วกแล้วนะ
กูจะอ้วก
นี่ มึงจะหมุนอะไรนักหนาเนี่ยฮะ
กูก็หมุนตามมึงไง
อ่ะงั้นนอนนะนอนนะ
นอนนอน
อ่ะนอนนอน
ผู้มงคลหรือสวิตเนี่ยลงปุ๊บปิดปั๊บเลย แล้วนี่จะไม่ปิดไฟนอนกันเหรอ ไม่ปิดก็ไม่ปิดนอนมันแจ้งๆอย่างนี้แหละ
อีหลน มึงถีบกูตกเตียง อีหลนอีหลุด อีหลน
อยู่นะทำไมต้องใช้กำลังด้วยเนี่ยเป็นไรเปล่าเนี่ยฮะ
มึงถีบกู อ๋อ
ขอโทษไม่รู้ตัว
มึงมานอนนี่เลย
ค่ะค่ะ
โอ้โห
นอนได้แล้วเนาะ
เอาซะล่วงเลยมึงเนี่ย
นิดหน่อยนะ นอนนอนนอน
โอ๊ย โอ๊ย เมื่อกี้ขาหลังอีนี่ก็ขาหน้า กูจะนอนท่าไหนดีวะเนี่ย เข้าเลย โอ๊ย โอ๊ย ไม่ต้องนอนต้องนอนแล้วพวกมึงอะ เข่าเลยเข่าเลยมึงเข่าป้ามึงสิมึงตื่นกันเลยพวกมึงแกล้งกูใช่ไหมฮะ
เสียงมันไม่เสียงดังอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยทั้งตาสายที่กูจกตาแตก ซุ้มแหวพวกมึงรวมหัวกันแกล้งกูใช่ไหม
ใช่ ก็จะทำให้แกรู้ไงว่าที่แกละเมอหาคุณเพื่อนเอิงทุกคืนเนี่ยมันทำให้คุณเพื่อนเอิงรู้สึกยังไง
ใช่
มึงบอกกูดีๆก็ได้ ไม่ใช่ทั้งศอกทั้งเข่าอย่างนี้ไม่เอา
ก็นี่แหละมันเป็นวิธีของซูสีไทยเฮาจำไว้ไปชีต้าไปนอนห้องเราดีกว่า
ไปเพื่อน
ไป อย่าลืมรองเท้านะ
ฮัลโหลว่าไงนะเดี๋ยวไป ห้องเรียกห้องเรียก
เข้าเลยเข้าเลย
วิธีสูสีไทเฮาเหรอ เดี๋ยวมึงเจอวิธีของอีก้องหนองบัวลำพู คุณเพื่อนเอิงฟ้องใครไม่ฟ้องไปฟ้องอีสองตัวนี้ กูจะจัดการใครก่อนดีวะ เจอ
ครับผมบี้สุกฤษฎิ์เองนะครับแนะนิดหนึ่งเผื่อใครจะจำไม่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องวัน 31 นะครับจะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุกรายการโดนใจครับ